เรากำลังจะเข้าสู่การแข่งขันครับ Super Sport 250 cc SS1 Pro SS1 และ SS2 ออกสตาร์ทครับตัดไม้เห็นตรงนี้ ดูเหมือนจะมีศักดิ์ชัยคงดวงดีครับ
ครับผม
แทรกตัวขึ้นมาอยู่อันดับ 2 หรือเปล่าแล้วโน่นเลยครับ ออกไปฝั่งซ้ายมือของ track เนี่ยครับศักดิ์ชัยคงดวงดีขึ้นมาอยู่อันดับ 1 เฉยแล้วครับน้องหอยเชล
โอ้โห
นี่คือในคลาสของ SS1 นะครับศักดิ์ชัยคงดวงดีครับ
54 57 89 และ 32 ครับ
มาครับสุดทางตรงยูเทิร์นโค้ง 3 ครับศักดิ์ชัยคงดวงดีครับ เจ้าหนูจากจังหวัดสุรินทร์นะครับ IRC DAD Smart Sports สนอง Cycle Race ครับ ในคลาสของ SS1 แต่ตอนนี้พุ่งผงาดขึ้นมาอยู่อันดับ1 Overall
ครับผม
ถัดไปอันดับ 2 เป็นหมายเลข 57 ครับสำหรับธุรกิจบัวผา
นี่แค่เริ่มต้นยังครึ่งทางเองนะครับเพิ่งผ่านโค้ง 4 เข้าสู่โค้ง 5 ครับ
ครับพูดเลยนะ
ครับ
โอ้โห จบ Overall ด้วยนะครับ ดูซะก่อนว่าจะเป็นยังไงเพราะแข่งตั้ง 10 รอบ ดูว่าความอึด ต่อสภาวะอากาศที่มันรุนแรงขนาดนี้เปลี่ยนไหมอันดับหนึ่ง
กันตลอดเวลาครับ อยากจะบอกคุณผู้ชมมากนะครับว่า
ตอนนี้ ครับคุณวัชระตอนนี้อันดับหนึ่ง
คนคิดว่าซีซีมันน้อยแต่จริงๆแล้วจะบอกว่ารุ่นนี้แหละครับ รุ่นเหมือนโมโตทีครับพี่เปลี่ยนยันโค้งสุดท้ายครับ
ใช่ครับ ถ้าในเอเชียก็เป็นเอเชียโรดเรซิ่งในรุ่น 250 นะครับ
ครับ
มาครับ 54 กับ 57 มาตรงนี้ธุรกิจบัวผาและศักดิ์ชัยคงดวงดีคู่นี้ก็โอ้โหล้อทอง ของแพง
อย่างเบาอ่ะ เบามากอ่ะ
ทำยังไงครับต้องแซงหอยเชลล์ไปให้ได้นะครับ ตอนนี้
ในจอภาพเนี่ยถ้าเท่าที่รายละเอียดเดี๋ยวหาข้อมูลเพิ่มเติมแต่ว่าอย่างหนึ่งคือนักแข่งที่เคยลงแข่งระดับเอเชียนะครับจะต้องลงแข่งในรุ่นโปรเท่านั้น
ครับ ใช่ครับ
มันก็เลยเยอะนิดนึงเพราะว่าบ้านเรามีนักแข่งเอเชียเยอะนะครับ
หมายเลข 13 เป็นต้นมาครับสำหรับธนกิจประทุมทองพระสินชมพูรัตน์
โอ้โห
หมายเลข 32 ครับพัชรกรทองเกิดหลวงเมื่อสักครู่ขึ้นมาอยู่อันดับหนึ่งครับ
ครับ
แต่หอยเชลเอาคืนครับไม่ยอมครับหอยเชล
โอ้โห
เอ้ยคนละคานะพอดุม
<laughs>
มาถึงตรงนี้นี่คือผู้นำครับธุรกิจบัวผา
แต่ถ้าอยากสัมภาษณ์ปาร์คเฟิร์มต้อง1 ใน 3
ใช่ครับต้องจบ overall นะฮะ มาดูสถานการณ์อัปเดตอู้ยังไงครับยังไงครับชิดมัน
ธุรกิจครับธุรกิจบัวผาขึ้นมาเป็นผู้นำตอนนี้แต่ว่าโดนเบียดในจากหมายเลข32ครับ
ยัดมาตรงนี้32ขึ้นมาพัชรกรทองเกิดหลวง
ขึ้นขวามาก่อนขึ้นซ้ายมาแล้วขึ้นซ้ายมาแล้วเอาแล้วดูรถช่วงทางตรงรถไฟแรงรถไฟแรงโอ้ยที่ 4 ขึ้นมาแซงนะอุ้ยเบรกลึกกว่าครับ
ยัดไหนยัดไหนยัดอุ้ยเฮ้ย
เบรกลึกกว่าครับ32ขึ้นมาเป็นผู้นำพัชรกรทองเกิดหลวงครับ
พัชรกรครับ
ตามมาด้วย54ครับ ศักดิ์ชัยครับแล้วก็ธุรกิจครับตอนนี้ ตามอีกสักครั้งหนึ่งหมายเลข54ครับทางด้านของศักดิ์ชัยคงดวงดีครับขึ้นมาเป็นผู้นำอีกแล้วนะครับสิ่งเดียวที่ทำให้ศักดิ์ชัยตอนนี้ยังไม่ได้เป็นรุ่นโปรเพราะยังไม่ได้ไปเอเชียกันเลยครับ
ใช่ครับ พูดไปเล่นนะคุณนชราตอนนี้มีชนะชัยบุญงามมาอยู่ได้ด้วยนะ
ครับผม
นี่ครับ SS1 เช่นเดียวกันครับ
หมายเลข89นะครับชนะชัยบุญงามครับมาแทรกซึมในรุ่นโปรถึง2คันจาก4อันดับแรกครับ
ใช่ครับ
โดนประกบเป็นแฮมเบอร์เกอร์นะครับตอนนี้เอาละครับมีอันดับเปลี่ยนแต่ว่าจะเป็นใครครับกับโค้งที่4 high speed ผ่านหน้า grandstand แฮมเบอร์เกอร์โดนไปอีก1คันครับตอนนี้57และ89ชนะชัยบุญงามมาโผล่ถึงอันดับที่2แล้วครับ
มีแจ้งเตือนรถหมายเลข57นะครับตอนนี้ Exit Track Mid อันนี้แจ้งเตือนก่อนนะ
ครับผม
57 นี่คือธุรกิจบัวผานะครับผม
ได้2ครั้งนะเอาละครับธุรกิจบัวผาครับตามด้วยพัชรกรทองเกิดหลวงพีรพงศ์24พีรพงศ์ครับมาแล้วครับพีรพงศ์หลุยบุญเป็งครับ
ใช่เขาอยู่ในกลุ่มนี้แหละ
ใช่ครับศักดิ์ชัยคงดวงดีและชนะชัยบุญงามครับเป็นที่4ที่5ครับ
เทพตก ศักดิ์ชัยคงดวงดีครับดันคันเร่งทางตรงมาตรงนี้ เข้าดู racing line แล้วก็ที่โค้ง3กำลังจะยูเทิร์นแซงขึ้นมา เขาขับดีในทางตรงนะน้องหอยเชล
ครับ
แล้วก็ขึ้นมาถึงอันดับหนึ่งครับหลังจากออกจากโค้ง3ศักดิ์ชัยคงดวงดี
เอาละครับในจอภาพอันดับที่3ตอนนี้54และ57ครับ โอ้โห ยืดแล้วเฉยเลย32ครับมาแล้วครับมายืดเลยนะฮะ พัชรกรทองเกิดหลวงครับ
เขาจะมายืดในช่วงเนี่ย
57นะ เป็นฮอนด้าเหมือนกันนะครับอ๋อแต่ไม่แปลกครับ high speed เขาลดทางตรงอยู่แล้วครับ
ใช่ครับ high speed นี่ต้องบอกเลยว่าตามชื่อครับ
ตามชื่อเลยครับ
ตามนั้นเลยครับ แล้วก็ยูเทิร์นโค้ง3ขึ้นมายังคงเป็นหอยเชลล์ที่ เปลี่ยนแล้วเหรอ
ครับ
เปลี่ยนมายังไม่เปลี่ยนสิหอยเชลล์อยู่อันดับหนึ่งอยู่แต่พอออกจากโค้ง3ไปเนี่ยครับ ถึงโค้ง4จะหายไปเพราะฉะนั้น
ครับ หลังต้องขยายออกไปนิดนึง
มัน มาเยอะไง แต่มันก็ถือว่าเป็นความปลอดภัยนะเพราะว่าถ้าเขาจะเบียดเข้ามาเนี่ยก็เจอเพื่อนๆทางวิบากอ่ะ
ครับ น่ะ อ๋อโมโตคอร์ส
มอเตอร์คอร์สด้วยนะครับ
ครับ
นี่ครับดูครับทางตรงครับหน้า grandstand ศักดิ์ชัยคงดวงดี
โอ้โห
slipstream มาแล้วก็แซงหายแล้วครับก่อนถึงโค้งหนึ่งโอ้โหพนม
เอาละครับในจอภาพครับหมายเลข32กลับมาเป็นผู้นำอีกครั้งหนึ่งทำดีในโค้งครับ โอ้โหเบรกลึกๆครับเบรกลึกๆครับ
มีเชียร์หมายเลข9เชียร์ KTM นะครับเชียร์78ครับ
นี่มีต่างชาติด้วยนะเขาบอกว่า go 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 อลัน
บอกว่า ไงครับ
มาเก็บแรงไว้ตอนรอบรองสุดท้ายหรือเปล่าครับ57ธุรกิจบัวผา
โอ้ถ้าจบแบบนี้นะครับ เหล่าบรรดาโปรจะ โปรที่แบบที่เหลือนะ
กับ
วัชรินทร์ทับทิมอ่อนรวมไปถึงธีรพงษ์หลุยบุญเป็งก็จะไม่ได้ขึ้นโพเดียมนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นทำยังไงก็ได้ ให้หอยเชลหล่นลงไปหนึ่ง
ไม่ใช่ว่าตอนนี้หอยเชลล์ได้2โพเดียมนะ
ใช่2อันดับ ได้รับ2รุ่นอ่ะ
โอ้โห
โอ้ยหอยเชล
อุ้ย อุ้ยตูด
เบรกโหดเลยอ่ะ
โอ้เอาแล้วครับเอาแล้วครับมันไปหลุดอย่างนั้นแล้วจะเป็นยังไงเพราะว่ากลุ่มหลังนั้นก็มาใกล้ๆครับวัชรินทร์ทิมอ่อนครับรวมถึงชนะชัยบุญงาม
เอาแล้วอย่างนี้ กรุ๊ปโปรต้องทำงานแล้วครับตอนนี้กรุ๊ปโปรต้องทำงานแล้ว
เอาแล้วครับเอาแล้วครับรอบสุดท้ายครับรอบสุดท้ายกรุ๊ปโปรต้องทำงานเหมือนที่พี่ก้องบอกครับ
ใช่ครับ มีจังหวะพลาดของศักดิ์ชัยคงดวงดีไปครับเมื่อกี้
57 32 และ 54 ครับตอนนี้กับอันดับ overall ในวันนี้กับรอบสุดท้ายของ Super Sport 250 cc ครับ มีช่องว่างแล้วครับเพราะนั้นตอนนี้เราต้องมาลุ้น 32 กับ20กับ 54 ครับและ 54 พลิกขึ้นมาแซงแล้วครับโอ้ย
โอ้โห
54 ครับมาแล้วครับ
หอยเชล หอยเชล
ไม่ยอมครับถึง
ดูเดือดเหลือเกินพ่อหนุ่ม
โดน 32 เสียบคืนกลับมาแล้ว
โอ้โหพชรกรทองเกิดหลวง
ไม่ยอมเหมือนกันเพราะว่าผมเป็นโปรนะพี่
โอ้โห
ผมรุ่นโปรนะโอ้ย หอยเชลวันนี้ทำผลงานได้ดีนะครับ54 นี้ถ้าจบแบบนี้เขาจะได้ขึ้นรับ2ถ้วยรางวัลเลยทีเดียวนะครับโอ้ยมีแตะกันครับนิดนึงป๊าด แตะกันมีสะดิดสะดิ้งเลยนะครับผม โอ้โหเอาละครับกับโค้งสุดท้ายได้ลุ้นแน่นอนครับ2คันนี้ครับ
โอ้โห Honda แซนด์วิชยามาฮ่าอยู่ตอนนี้
ครับผม
East NJT 2 คันครับ
เอาละครับเรามาดูครับ
แล้วก็ High Speed 1 คันครับ
มา ดูกัน
ดูกันครับตรงนี้ โอกาส สุดท้ายอยู่ว่าหอยเชลจะพอใจกับอันดับ 3 แค่นี้หรือเปล่า หรือว่ายังจะไฟจนถึงอันดับ 1 และออกจากโค้ง 12 มาตรงนี้ บทสรุปเป็นแบบนี้ครับผม
โอ้โห
โอ้จบเรียบร้อยครับพัชรกรทองเกิดหลวงจาก East NJT จบอันดับ 1 กับ SS2 ธีรนัยทัพทีม แล้วก็นภัสดลมายังนภัสดลโอเคครับนภัสดลมาแล้วอันดับ 2 และอีกหนึ่งคันจะเป็น กิตวิทย์สิงหเดชครับ
Anyone can rise. Everyone can fight. Every time we ride, let's roll. Let's roll. Anyone can rise. Everyone can fight. Every time we ride, let's roll.